บทที่54นิดากำมือแน่นจ้องหน้าสาโรจน์คุณ หล่อนบอกว่าเขาอยากเป็นน้องเขยคุณนิพนธ์ทำไมเขาไม่ปฏิเสธล่ะเขากลับแสดงความยินดีกับเราที่จะแต่งงานกับนิพนธ์ หล่อนเชิดหน้าขอบคุณที่แสดงความยินดีสาโรจน์ขบกรามแน่น หวังว่าคุณเลือกคนไม่ผิด ไม่ผิดคุณพลเป็นคนดี ดีดี เน้นแล้วคุณจะเสียใจ นิดาขยับปากจะย้อนแต่นลินเดินผ่านมาซะก่อน คุยกันตรงนี้นี่เองนลินยิ้มกว้าง นี่กำลังจะบอกคุณโรจน์ว่าคุณนลินชื่นชมความกล้าหาญของเขาค่ะ นิดากล่าวกับน้องสาวนิพนธ์กลบเกลื่อนนลินพยักหน้า เป็นครั้งแรกที่เห็นยิงกันโป้งป้างแบบในหนัง แล้วคุณโรจน์ก็เป็นฮีโร่คุ้มกันทั้งนลินกับพี่พลจนปลอดภัย เก่งนะคะ นิดาชมใจประชด เก่งจะตายแล้วล่ะ คุณนิดาตื่นเต้นจริงๆ คุณนลินชื่นชมจนออกนอกหน้าแล้วนลินคิดถึงบุญคุณแต่เขาทำตามหน้าที่ นิดาเหลือบชายหนุ่มเงียบขรึมไม่ยอมพูดจา ใจเต็มร้อยเชียวค่ะ เขาคงทำงานให้คุ้มกับเงินเดือนมั้ง นิดาเหยียดปาก รางวัลจากพี่พลตั้ง500,000คุณโรจน์ยังไม่ยอมรับเป็นคนอื่นต้องตะครุบแล้วล่ะ ไม่รับอาจหวังอย่างอื่นแทน อย่างอื่น นิดาหรี่ตาหวังครองใจคุณนลิน นลินเลิกคิ้วคุณโรจน์จะเอาอะไรล่ะคะ ถามเขาเองสินลินหันมาทางชายหนุ่ม คุณโรจน์ ผมขอยืนยัน ผมทำตามหน้าที่ไม่หวังอะไรทั้งสิ้น ทางด้านภายในห้องคนเจ็บ นิพนธ์ฉีกเช็คเป็นสองส่วนยื่นให้ต่อศักดิ์ คนน้องรับและหย่อนลงตะกร้าขยะ มันหยิ่ง คนเจ็บพึมพำ ต่อศักดิ์แค่นหัวเราะ ผมเป็นห่วงความรู้สึกของนลิน นลินชอบมัน แล้วผู้กองล่ะ ผู้กองไม่อยู่ในสายตาของนลินเลย ผมว่าจะไปกันใหญ่ ใจเย็น พี่พลอย่าลืมคุณนิดามีท่าทางแปลกๆกับมันแล้วยังนลินผมไม่ไว้ใจ ต่อศักดิ์เดือดร้อน น้องสาวเขาเขารัก แต่น้องคนอื่นที่เขาเคยเหลวไหลด้วยเขาไม่เคยคิด ดูไปก่อน มันจะสายเกินไป แล้วแกจะทำยังไง โลดกลายเป็นฮีโร่และเขาช่วยชีวิตฉัน มันเก่งใช่เก่งหัวไวฝีมือด้วยคนของเราไม่มีใครทาบติดสักคนไอ้มือปืนมันผ่านด่านคนข้างนอกตั้ง 4-5 คนเข้ามาได้ยังไงคนข้างนอกไม่มีใครรู้เลยว่าเป็นพยาบาลปลอมไอ้โรดคนเดียวสังเกตเห็นหัวไว ต่อศักดิ์ต้องยอมรับ ตอนเรียนหนังสือไอ้โรจน์เป็นหัวหน้าห้องมีลักษณะเป็นผู้นำ แกยังอิจฉา ผมก็ไม่ด้อยกว่ามันเท่าไหร่ ถ้าผมอยู่ในเหตุการณ์ผมอาจช่วยพี่พลได้ ราคาคุย ผมว่าผมสังเกตเป็น นิพนธ์โบกมือ เรื่องโรจน์มันอยู่ในสายตาเราดูไปก่อน แต่เสี่ยกรนะสิ เสี่ยกร คู่อริทางการค้า เสี่ยกรพ้นขีดอันตราย ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ ไม่ระบุชื่อนิพนธ์แม้แต่น้อย ทั้งนิพนธ์และเสี่ยกรต่างรู้ อะไรเป็นอะไร แค้นทางการค้า แต่ต้องตายกันไปข้าง ต่างฝ่ายต่างจะเล่นงานกันเอง ไม่ให้กฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง พอมันรู้ตัว เสี่ยกรก็สั่งถล่มพี่พลเลย ถึงในโรงพยาบาล ฉันไม่คิดว่ามันจะลงมือเร็ว เล่นกลับเลยครับ ทอดเวลาไปก่อน จนกว่ามันจะตายใจ ตอนนี้พวกมันต้องระวังเต็มที่ ยากจะเข้าถึง ผมแค้น แกอย่าหลงกล นิพนธ์รอบคอบและกล่าวว่า ตำรวจกำลังจับตามอง ดูเหมือนตำรวจจะเริ่มระแคะระคายแล้ว ต้องระวัง เสี่ยกร บุรุษวัยกลางคนกับลูกชาย อภิชาติ ทายาทการค้า คนเจ็บอยู่ในห้อง VIP เช่นกัน ตั้งแต่รู้สึกตัว เสี่ยกรก็เครียดแค้น ประมูลแพ้ นิพนธ์เล่นสกปรก แรกเริ่มแค่เล่ห์เหลี่ยมทางการค้า งัดกลยุทธ์ต่อสู้ต่อมา นิพนธ์เล่นแรง กะเก็บให้ตาย เขาปรึกษาลูกชายและคนสนิท ลูกชายเรียนหนังสือเมืองนอก และถูกเรียกตัวกลับด่วนเพื่อล้างแค้น ครั้งแรกเป็นความคิดของลูกชายกับคนสนิท เพราะตอนนั้นเสี่ยกรยังไม่ได้สติ ครั้งแรกพลาด ครั้งที่สองถล่มในโรงพยาบาล โดยให้คนปลอมตัวเป็นบุรุษพยาบาล ครั้งนี้เสี่ยกรเป็นผู้สั่ง พลาด ดวงแข็งครับ อภิชาติบอกกับบิดา ไม่เป็นไร กูไม่เชื่อว่ามันจะเป็นแมวเก้าชีวิต เสี่ยกรแค้น สั่ง ส่งคนไปอีก อภิชาติยับยั้งบิดา ผมว่าดูท่าทีก่อน มือดีของเราตายไปหนึ่ง อีกคนเก็บตัวอยู่ต่างจังหวัด ดีที่มันตาย ไม่งั้นอาจซัดทอดถึงเรา คนของผมไว้ใจได้ครับ แต่ไอ้นิพนธ์ไม่ตาย กูไม่มีทางนอนตาหลับ คุณพ่อใจเย็น แกต้องจัดการ เสี่ยกรไม่ฟังเหตุผล ต่อศักดิ์กับจักริดยืนหน้าห้องคนเจ็บ ชั้นนี้มีคนเจ็บอยู่คนเดียว คือนิพนธ์ เขาจองไว้ทุกห้องเพื่อป้องกันความปลอดภัยได้สะดวก เพราะไม่รู้ว่าผู้ปองร้ายจะลงมือเมื่อไหร่ สองหนุ่มกำลังมองภาพนลินกับสาโรจน์ซึ่งยืนอยู่ห่างออกไปราว20 เมตร นลินพูดคุยกับสาโรจน์ สาโรจน์ปฏิบัติหน้าที่ของเขาฝ่ายหญิงเป็นผู้เข้าไปชวนคุย ต่อศักดิ์บอกกับผู้กองหนุ่มว่า ระวังของรักจะถูกแย่งชิง ผู้กองหนุ่มยิ้มแห้งๆ คุณศักดิ์คงสนับสนุนผม ผมเชียร์คุณผู้กองแต่ต้องขึ้นอยู่กับน้องสาวผมด้วยในโรดมาแรงเชียวงานนี้ จักริดกำมือแน่น เมื่อก่อนไม่เคยเห็นคุณนลินจะให้ความสนิทสนมถึงขนาดนี้ บอกแล้วตั้งแต่ช่วยชีวิตพี่พลกับนลินฝ่ายหญิงเห็นชายเป็นวีรบุรุษ จะแค่ไหนเชียวเป็นตำรวจต้องเจอมากกว่านี้ อย่ายอมแพ้ผู้กอง ผมรักคุณนลินจริงๆ ก็อย่ายอมแพ้ผมไม่ยอมแน่ เอาละ ผมกันในโรดให้คุณก็คุยกับนลินให้รู้เรื่อง ต่อศักดิ์แยกสาโรธกับนลินโดยบอกกับสาโรธว่า กันมีเรื่องจะคุยกับแก คนหลังพยักหน้าทันที เขาก็มีธุระจะคุยกับต่อศักดิ์ทั้งที่ไม่น่ามีแต่ก็มีจนได้เรื่องทิพรัตน์ สาโรธเดินตามต่อศักดิ์ไปที่ระเบียงด้านนอก นลินยืนงงจักริดเข้ามาแทนที่ นลินยักไหล่จะกลับห้อง รังเกียจผมเหรอครับ ผู้กองหนุ่มถามขึ้น หล่อนยกมือเสยผมสั้น วงหน้าเนียนใส แววตาเป็นประกายสุขใส ประกายสุขใสตั้งแต่คุยกับสาโรธจักริดอิจฉา คะ เห็นผมก็จะหนี ไม่ได้รังเกียจนี่คะ คุณนลินเพียงแต่ ไม่มีอะไรจะคุย กับนายโรจน์คุณมีเรื่องคุยอ๋อค่ะความกล้าหาญของเขา คุณชมเสมอ เขาช่วยชีวิตฉันกับพี่พลนะคะ ไม่มีเขาจะเป็นยังไงนึกไม่ออกและไม่กล้านึก ทำหน้าแยงๆเรื่องธรรมดาโรจน์เป็นบอดี้การ์ดก็ต้องช่วยคุณกับคุณพล เขาไม่คิดถึงชีวิตตัวเองเลยค่ะ ก็เหมือนตำรวจ ต้องปกป้องชีวิตประชาชน ผมเคยช่วยตัวประกัน7คนที่ถูกผู้ร้ายจับ แล้วก็แล้วกันไป นลินอมยิ้ม มาบอกฉันทำไมคะ ผมเคยช่วยคน7คนคุณไม่ชื่นชมหรือ ฉันไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นี่คะผมจะพูดให้คุณฟังผมก็ไม่ต้องการให้คุณชื่นชม เหรอคะ คุณไม่เข้าใจเหรอเข้าใจค่ะอะไรนะ คุณแค่เล่าให้ฉันฟังธรรมดาไม่เหมือนคุณโรจน์เขาเป็นวีรบุรุษในหัวใจฉันค่ะ ได้ยินชัดไหมวีรบุรุษในใจจักริดกลืนน้ำลายยากเย็นอยากจะตะบันหน้าไอ้โรจน์ชะมัด อิจฉาเขาเหรอครับผู้กอง ผมเสียใจนะวันนั้นผมไม่อยู่ในเหตุการณ์ อย่าพูดในเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ค่ะ ไอ้โรจน์เป็นผู้ชายธรรมดาถ้าเป็นคนพิเศษป่านนี้มีเมียคงไม่มีชู้ หล่อนตาดุทันที คุณ เขาน่าสงสาร พี่ศักดิ์เป็นพี่ชายฉัน ฉันกล้าพูดเต็มปาก ฉันละอายมาก อะไรก็ชดใช้เขาไม่ได้ เรื่องพี่ชายคุณ คุณไม่จำเป็นต้องแบกรับปัญหา ฉันเห็นกับตารู้เต็มอก จะให้แกล้งไม่รู้ไม่ชี้หรือไง คุณต่อศักดิ์รับผิดชอบเอง ฉันจะรับผิดชอบด้วย คุณเดือดร้อนอะไร ผู้กองหนุ่มถอนใจยาว ผมอิจฉาไอ้โรจน์ คุณมีโอกาสในชีวิตมากกว่าเขา เขาควรอิจฉาคุณถึงจะถูก นลิน คุณไม่เข้าใจผมเลย เก็บความคิดของคุณไว้เถอะ หล่อนเข้าใจจากกริดตามจีบ เมื่อหล่อนไม่รู้เรื่องใจตัวเองจนกระทั่งเกิดเรื่อง นลินถึงทราบว่าหล่อนรักสาโรจน์ ความรักจะค่อยๆเปิดเผยให้โลกรู้ คุณนลินให้โอกาสผมบ้าง ผู้กองคะ คนเก่งอย่างผู้กอง คอยไปจัดคิวสาวๆที่อื่นเถอะค่ะ ผมไม่เคยจริงใจกับใครมาก่อน หัดจริงใจสิคะ ผมทิ้งหัวใจของผมไว้ที่นี่แล้ว ทิ้งขว้างไม่ดีนะคะ หล่อนพูดเล่น ขำ นายตำรวจหนุ่มหัวเราะไม่ออก ผมขอตัวค่ะ โบกมือ หนี สาโรจน์เผชิญหน้ากับต่อศักดิ์ เขาเป็นบอดี้การ์ด แต่ไม่เคยคุยกับต่อศักดิ์เกิน3ประโยคในแต่ละวัน เพื่อนทรยศฝังแน่นในจิตใจเขา นลินชื่นชมแก แต่แกอย่าคิดเป็นอื่นนะ นลินเป็นแบบนี้ชั่วคราว ฉันไม่คิด กันต้องขอชมแก กัดฟันชม ที่เป็นวีรบุรุษ สาโรจน์เย็นชา แค่นี้ใช่ไหมที่แกจะพูด ผู้กองรักนลิน ต่อศักดิ์พูดต่อ แกอยากได้ผู้กองเป็นน้องเขย เรื่องของแก ผู้กองอนาคตไกลกว่าแก ถึงตาฉันพูดบ้าง ต่อศักดิ์ทำท่าไม่สนใจ เอาสิ อยากพูดอะไร แกอย่าไปวุ่นวายกับยายรัต คนฟังหัวเราะ อ๋อ ห่วงน้อง แกหลอกคุณอารตีคนเดียวก็พอแล้ว กันไม่ได้หลอกน้องแก แกจะไปหายายรัตทำไม โธ่ เห็นเธอเหมือนน้องเหมือนนุ่ง ไม่ต้อง ฉันไม่เห็นแกเป็นเพื่อน และยายรัตก็ไม่เห็นแกเป็นพี่ ใครว่ายายรัตเข้าใจอะไรดีกว่าแก ฉันขอเตือน อย่าไปพบน้องฉัน ต่อศักดิ์ยักไหล่ หัวเราะ สิทธิส่วนบุคคล แกห้ามไม่ได้ แกมันเลว เหรอ ต้องโทษผู้หญิงโง่ แกสูญเสียภรรยา แล้วกลัวสูญเสียน้อง กันบอกก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นกันไม่รับผิดชอบ สาโรจน์ชี้หน้าคำราม เกิดอะไรขึ้นกับรัฐแล้วก็แกตาย ต่อศักดิ์ไม่กลัว อะไรวะ ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลย แกต้องดุดันขนาดนี้แล้ว จบบทที่54 โปรดติดตามตอนต่อไป